สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ มุมแดงเพลิงพลันชัย พบกับมุมน้ำเงินเพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ป คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดงธีรเดชช้างนครศรีพบกับมุมน้ำเงินมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดงดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับมุมน้ำเงินพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ คู่เอกคู่ที่สี่ป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเวทีมวยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ มุมแดงเดโชปอบริรักษ์พบกับมุมน้ำเงินโฟกัสแอดสันป่าตอง ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ เปิดหัวคู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ มุมแดงเพลิงพลันชัยอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมที่ค่ายพลันชัยชื่อเดิมแสนชัยลูกถ้ำเสือ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาปั้มตีดีอาวุธหลากหลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดกันยายน หกสิบห้า ชนะคะแนนจรวดทอเมืองหลังสวน ตุลาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเดชภูผาโชติบางแสน ธันวาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ป อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดหนองบัวลำพู ซ้อมที่ค่าย เอฟ เอ กรุ๊ป ชื่อเดิม เพชร เอฟ เอ กรุ๊ป เป็นมวยเข่าสาดแข้งปั้มรัดมัดตีเหนียวดักเสียบดักแทงมีหมัดมีศอกสวน บูดุดันครับ สามไฟล่าสุดกันยายน หกสิบหก ชนะคะแนนเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ ตุลาคม หกสิบหก แพ้คะแนนเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ครับ มกราคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋งสอลุ่งศักดิ์ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ความสดการยืนระยะสภาพร่างกายดีกว่า และวงในเข่าในเหนียวกว่า บรรยากาศหน้าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพิงพลันชัย จะใช้ความสดบทชนะ เพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ป ไปได้อย่างสนุกมันครับ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดงธีรเดชช้างนครศรีอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายสอภูมิพัฒน์ชื่อเดิมอำนาจเดชสิทธินายกโมด เป็นมวยเข่าในเหนียวสาดแข้งต่อยหมัดนำปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุดกันยายน หกสิบหก แพ้คะแนนซัมป่างามปอประมุกตุลาคม หกสิบหก แพ้คะแนนวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน ธันวาคม หกสิบหก แพ้คะแนนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์อายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดยโสธรซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรชื่อเดิมมหาหินบางกอกอะไหล่ยนต์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมดักแทงปั้มรัดมัดตีมีหมัดมีศอกเสริมหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดสิงหาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนกันยายน หกสิบหก แพ้คะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีตุลาคม หกสิบหก แพ้คะแนนทหารเอกนายกเอท่าสารา เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่มาตรฐานการฟิตซ้อมของค่ายนอกในดีกว่าครับความหนักแรงของอาวุธบรรยากาศหน้าเสือดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่มหาหินนักบินอะไหล่ยนต์จะเบียดชนะธีรเดชช้างนครศรีไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจมีลุ้นมันครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดแก้มือล้างตาพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์มุมแดงดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรเป็นมวยเข่าจังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่ค่ายเหลี่ยมธนวัฒน์ชื่อเดิมดีเซลน้อยสอดำเนินเป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะต่อยแรงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นขวางหน้าค้ำแทงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดกรกฎาคม หกสิบหก ชนะคะแนนพันศักดิ์ววรรณทวีตุลาคม หกสิบหก ชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ พฤศจิกายน หกสิบหก แพ้น็อกยกสามเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวิปตพงศ์ มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายสอโชคมีชัย ชื่อเดิมพรเสน่ห์สอเทียนโพ เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาแรงปั้มรัดมัดตีขวาคอแทงยัดไส้ แข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดตุลาคม หกสิบหก แพ้คะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ พฤศจิกายน หกสิบหก ชนะคะแนนชยกรพอหลักบุญ ธันวาคม หกสิบหก แพ้คะแนนชยกรพอหลักบุญ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่ความขยันสภาพร่างกายดีกว่า การยืนระยะดีกว่าและวงในเข่าในเหนียวกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์จะบทชนะแก้มือได้จากดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ไปได้อย่างสนุกเร้าใจมีลุ้นครับ คู่เอกคู่ที่ สี่ ป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเวทีมวยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ มุมแดงเดโชปอบริลักษ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสงขลา ซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวิน ชื่อเดิมเดโชเล็กปอบริลักษ์เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาแรง ปั้มรัดมัดตีคว้าคอแทงยัดไส้แข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดสิงหาคม หกสิบหก ชนะน็อกยกสี่กำชัยพอหลักบุญ ตุลาคม หกสิบหก แพ้คะแนนสมรักน้อย มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ธันวาคม หกสิบหก ชนะคะแนนโฟกัสแอดสันป่าตอง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินโฟกัสแอดสันป่าตอง อายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือ จังหวัดเชียงใหม่ ซ้อมที่ค่ายแอดสันป่าตอง ชื่อเดิมเพชรโฟกัสสิทธิทหารเอก เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง แข้งซ้ายแรง ไล่แขนสู้ มีหมัดมีศอกสวน หลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุด ตุลาคม หกสิบหก ชนะน็อกยกสาม เพชรรุ่งเรืองสจโต้งประจีน ธันวาคม หกสิบหก แพ้คะแนนเดโช ปอบริลักษ์ ปลายธันวาคม หกสิบหก ชนะน็อกยกสอง ช่างทอง เอ็มยูเดน เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้เบื้องต้นชอบไปที่จังหวะฝีมือ ความเร็วและทางมวย วงนอกดีกว่า ความหลากหลายของอาวุธมากกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ โฟกัสแอดสันป่าตอง จะเบียดชนะทวงแชมป์คืนได้จากเดโชปอบริลักษ์ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ที่หนึ่ง เพลิงพลันชัย จะบทชนะเพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ป คู่ที่สอง มหาหินนักบินอะไหล่ยนต์จะเบียดชนะธีรเดชช้างนครศรี คู่ที่สาม พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ จะบทชนะดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ คู่เอกคู่ที่สี่ โฟกัสแอดสันป่าตอง จะเบียดชนะทวงแชมป์คืนได้จากเดโชปอเบลักษ์ ไปได้อย่างสนุกมันครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ